จังหวัดกาญจนบุรีประชุมแผนประชาคมพัฒนาจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับทบทวนใหม่รอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด เมื่อเวลา สิบสามนาฬิกาสามสิบนาที ณ ห้องประชุมแควใหญ่ชั้น ห้า ศาลากลางจังหวัดกาญจนบุรี ร้อยโททศพล ชัยโกมินทร์ ผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี เป็นประธานการประชุมแผนประชาคมพัฒนาจังหวัด พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ฉบับทบทวนใหม่รอบปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พร้อมด้วย นายรณภพ เวียงสิมมา รองผู้ว่าราชการจังหวัดกาญจนบุรี หัวหน้าส่วนราชการทหารตำรวจ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน ภาคประชาสังคม เข้าร่วมประชุมตามที่จังหวัดกาญจนบุรีได้จัดประชุมคณะกรรมการบริหารจังหวัดแบบบูรณาการ สำนักงานจังหวัดกาญจนบุรีได้จัดทำหลักเกณฑ์และวิธีการจัดทำแผนพัฒนาจังหวัด และแผนพัฒนากลุ่มจังหวัด การส่งแผนพัฒนาจังหวัดและกลุ่มพัฒนาจังหวัด องค์ประกอบของแผนพัฒนาจังหวัด ข้อมูลเพื่อการพัฒนาด้านเศรษฐกิจด้านสังคมและความมั่นคงด้านทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม การจัดทำแผนปฏิบัติการราชการประจำปี ความสอดคล้องและเชื่อมโยงของแผนความพร้อม และความเหมาะสมของโครงการเสนอโครงการที่ใช้ระยะเวลาในการดำเนินการต่อเนื่องได้การจัดลำดับความสำคัญของโครงการ ซึ่งในแผนปฏิบัติราชการประจำปีของจังหวัดกาญจนบุรี ประจำปีงบประมาณพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มี ห้า ประเด็นการพัฒนาดังนี้ ด้านการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์ในทุกมิติโดยมีศึกษาธิการจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคณะทำงาน ด้านการพัฒนาเมืองรองรับเศรษฐกิจสร้างสรรค์ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม มีทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจังหวัดกาญจนบุรีเป็นคณะทำงานด้านการพัฒนาระบบเกษตร และอุตสาหกรรมแปรรูปที่ทันสมัยและเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม มีเกษตรและสหกรณ์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นคณะทำงาน ด้านการพัฒนาการท่องเที่ยว สร้างสรรค์โดยมีท่องเที่ยวกีฬาจังหวัดกาญจนบุรี เป็นคณะทำงานและด้านการพัฒนาการค้าลงทุนอุตสาหกรรมและเขตเศรษฐกิจพิเศษ มีพาณิชย์จังหวัดกาญจนบุรีเป็นประธานคณะทำงาน เป้าหมายการพัฒนาจังหวัดกาญจนบุรีคือ เมืองแห่งการท่องเที่ยว เกษตรอุตสาหกรรม และการค้าทันสมัย และเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม นวัตกรรมการศึกษา พัฒนาคุณภาพชีวิตอย่างยั่งยืน